21 กรกฎาคม 2567 นะ ก็พามาชมน้ำตกเล็กๆ สายเล็กๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ อันนี้ไม่มีชื่อนะ น้ำตกอะไรไม่รู้ชื่อ แต่ว่าอยู่บนเส้นทางที่มาจากแพมบกนะ แพมบก บ้านแพมบก แพมกลางนะ ขึ้นมาดอยเมี่ยงนะ ขึ้นมาดอยเมี่ยง อยู่ข้างถนนเนาะ เราก็เดินลาดเลาะป่าขึ้นมานะ เส้นทางก็ถือว่า 60% เนาะ มันลื่นเนาะ ก็ให้มีความระมัดระวัง โอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวเราจะเดินเลาะลำธารขึ้นไปนะ ไปดูน้ำตกกัน ไม่นานนะ 5 นาทีก็ถึงละ ก็เส้นทางก็ประมาณนี้นะ ก็เลี้ยวพอสมควร ก็มาสำหรับผู้ชอบการผจญภัยมอเตอร์คอร์สก็ขึ้นมาได้ ลำธารเล็กๆนี่ก็ไหลลงไปนะ ไหลลงไปเป็นน้ำตกแพมบกนะ เนี่ยเห็นไหม ก็มีมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะ เดี๋ยวเราเดินเลาะเข้าไป ฝนตกนะ ฝนตกนิดหน่อยนิดหน่อยนะ นอนๆนะครับ ไป อันนี้สายป่า สายป่าจริงๆนะ เราเข้ามานะ เข้ามาเดินเลาะลำธารลงมานะครับ ก็พอสมควรนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนลำธารนี้ก็เพื่อจะไปสู่น้ำตกนะ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง สายลุยสายป่าสายเรียวเนาะ ก็อยากมาเดินป่าที่ปายก็ ถ้าเป็นไปได้ก็มีไกด์นะ มีไกด์นำเที่ยวเนาะ มีไกด์พาไปนะครับ จะได้ไม่หลงทาง คนในพื้นที่นะ ก็เพิ่ม <coughs> รายได้ให้พี่น้องประชาชนเราก็เดินไปนะ ขึ้นไปเป็นลำธารเล็กๆเห็นไหมเดินขึ้นไปนิดนึงระวังสบายนะ อ่ะไปกันเลยครับ ก็เดินเลาะขึ้นไปนะ น้ำตก ไม่มีชื่อนะ น้ำตกนี้อยู่ข้างถนน เส้นแพมบกไปดอยเมี่ยงนะ อยู่ขวามือนะ ของท่านก็ขับจากสะพานบุญมาก็ประมาณสัก 14-15 นาที หรือ 20 นาทีประมาณนี้นะ ก็เดินลัดเลาะขึ้นไปนะครับ ระวังหินลื่นนะ หินลื่น หินก็ค่อนข้างจะลื่นนะครับ ก็ดูไปตั้งกล้องไปนะ ถ่ายคนเดียวเนาะ ก็ดูบรรยากาศการขึ้นลงนะ ก็ให้มีความระมัดระวังนะ ว้าว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวยสวยสวย สวยงามสวยงามสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องเลยฮะ ก่อนขึ้นไปก็ ใช้ความระมัดระวัง จะหมด ว้าว สุดยอดเลยฮะ เบา เบาเบา ว้าว โอ้ลื่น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  ขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอ้สวยงามมากเลย ชึบ ชึบชึบชึบ โอ้ไม่ได้ โอ้หินลื่นมากเลยครับ ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะ หินลื่นมากเลย โอ้